ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องอีกครั้ง 2026 Lexus LX 600 ราชาแห่งความหรูหราที่เชื่อถือได้กลับมาอีกครั้งในลุคที่ผสมความเป็นดั้งเดิม และดีไซน์ Lexus แบบใหม่ อย่างสมบูรณ์แบบนี่ไม่ใช่รถคอนเซ็ปต์แต่นี่คือเรือธงระดับโลกแบบตัวถังเฟรมแท้จากญี่ปุ่น ที่สืบทอด DNA ระดับตำนานของ Land Cruiser ปี 2026 LX 600 ได้รับการปรับดีไซน์ภายนอกแบบเนียนๆเพิ่มเทคโนโลยีใหม่ๆ ความสบายที่ถูกขัดเกลา และแพ็กเกจการตกแต่ง เพื่อให้ผู้ซื้อสามารถเลือกลุคแบบ VIP โชเฟอร์หรือแบบลุยทะเลทรายจริงจังได้ Lexus รู้ดีว่าลูกค้า LX ต้องการรถที่เปย์ พอนะการลงทุนไม่ใช่รถที่ใช้ 5 ปีแล้ว เปลี่ยนทิ้งและ 2026 รุ่นนี้ก็ยิ่งชัดเจน กับแนวคิดนี้มากขึ้น ด้านหน้ากระจังหน้า Spider Grille แบบเอกลักษณ์ถูกปรับให้สะอาดตาและลดความวุ่นวาย ลงดีคมขึ้นเป็นรูป L ที่ชัดหน้าตาโดยรวมเป็นเหลี่ยมชัดขึ้นดูทรงพลัง LX 600 คือรถที่มี presence เวลาไปจอดหน้าโรงแรม Embassy หรือสถานที่ของคนระดับสูง มันดูเหมือนรถของคนระดับบารมีจริง ๆ ภายในคือจุดที่ LX 600 ปี 2026 กระโดดขึ้นอีกขั้น Lexus อัปเกรดหนัง SEMI-ANILINE ลายเย็บละเอียดขึ้นดีไซน์ภายในใหม่ ดูเงียบสงบเรียบหรูและแพงขึ้นจอคู่แบบบนล่างถูกปรับ UI ให้ใช้สะดวกขึ้นจอบนสำหรับ Navigation Media Vehicle Data ส่วนจอล่างสำหรับ Climate Vehicle Settings และ Off-road Parameter วัสดุในห้องโดยสาร ให้ความรู้สึกใกล้เคียง L Sedan มากขึ้น รุ่น VIP Ultra Luxury 4 ที่นั่งยังเป็นตัวท็อปสุดเบาะหลังเอนนอนได้ มีออตโตมันรองขา ควบคุมแอร์แยก มี control ส่วนตัว ที่วางแขนขนาดใหญ่ ความรู้สึก แบบ Executive ตัวจริงแต่ถ้าคุณต้องการความ Practical ก็ยังมีแบบ 5 ที่นั่งหรือ 7 ที่นั่งให้เลือกเช่นเดิมสิ่งที่ Lexus ทำคือทำให้ LX ไม่ใช่แค่ Land Cruiser หรูแต่เป็น Lexus Flagship ที่ยืนเทียบ GLS หรือ X7 ได้แต่ด้วยปรัชญาคนละแบบไม่ได้ต้องการความหวือหวา ไม่ต้องสปอร์ตเกินแต่อยากให้เป็นความหรูแบบเงียบสงบมั่นคงลายไม้ก็ลึกขึ้น โทนสี Ambient Lighting ก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น และการเก็บเสียงดีขึ้นอีกเมื่อขับในเมือง หรือลงไฮเวย์คุณได้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องส่วนตัวที่เงียบและสบาย เรื่องราคา LX 600 เริ่มต้นเกิน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐในหลายประเทศ และโดยส่วนใหญ่ลูกค้าจะจบอยู่ช่วง 115,000 140,000 ดอลลาร์สหรัฐ ขึ้นอยู่กับออปชั่น Ultra Luxury ล้อและสีหลายคนบอกแพงแต่ LX ไม่ใช่ SUV หรูธรรมดามันคือสัญลักษณ์ของความทนความคุ้มระยะยาวใช้ 10 ปีก็ยังดูแพง และนี่คือคุณค่าที่ Range Rover กับพวกยุโรป ให้ไม่ได้ระดับนี้นี่คือเหตุผลที่ Middle East Africa Central Asia หรือบางประเทศยุโรปชอบ LX ราคานี้คือราคาของความสบายใจ และใช่ครับ Resale Value ก็ยังแข็งแกร่งมาก ขุมพลัง LX 600 ใช้ 3 4 Twin Turbo V6 กำลังมากกว่า 400 แรงม้าเกียร์ 10 สปีด ไม่ใช่รถแข่งแดรกแบบเยอรมัน แต่มาแบบแรงบิดหนาๆตั้งแต่รอบต่ำเหมาะกับทะเลทรายดึงของหนักวิ่งทางไกลหรือขึ้นภูเขา Lexus จูนเครื่อง เพื่อให้แรงแบบทนทานไม่ใช่เพื่อเสียงตะโกนใส่โลกแพลตฟอร์ม TNGA-F แบบเฟรมแท้พร้อม Multi Terrain Select Cruise Control Active High Suspension คือหนึ่งในไม่กี่ SUV หรูที่ลุยของจริงได้ โดยไม่งอแงเวอร์ชั่น 2026 ยังมีการจูนคันเร่งความเร็วต่ำให้เนียนขึ้น ดังนั้นการขับในเมืองก็ไม่รู้สึกเทอะทะพวงมาลัยก็เบาและควบคุม ง่ายขึ้นสำหรับการจอดแคบๆเป้าหมายของ LX 600 ไม่ใช่รอบโค้งสนามแข่งแต่คือความหรูแบบ ไปได้ทุกที่ ปีนเขาข้ามสายลากเทรลเลอร์แล้วกลับบ้านอย่างเงียบและสบายนั่นแหละคือสูตรของ ดังนั้นในปี 2026 LX 600 ยังยืนหยัดในสิ่งที่ LX เป็นความหรูในแบบปรัชญาญี่ปุ่น ที่สงบเรียบง่ายแข็งแกร่ง ไม่ต้องโชว์แต่มีพลังในตัวเองรถคันนี้ ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพเสียงดังรถคันนี้คือความเคารพศักดิ์ศรี และมูลค่าระยะยาวถ้าคุณอยากได้ความหรูสายปาร์ตี้ flashy ไปซื้อ V8 เยอรมันแต่ถ้าคุณต้องการความหรูที่อยู่กับคุณไปแบบคุ้มค่ารถที่อยู่ได้เป็นรุ่นสืบต่อ 2026 Lexus LX 600 ยังคงเป็น SUV หรูที่ได้รับความเคารพสูงสุดบนโลกใบนี้